เว้าแล้วก็เป็นตาหน่ายเนาะก็สิได้ของมาขายแต่ละรอบข่อยละเมื่อยเมื่อยตามของเราตามของอีกจ้ากว่าสิให้ข่อยตามหยังกระดอกกระเดียแท้แต่ปานนั้นข่อยก็ยังถ่าเอามาขายอยู่เด้ข่อยอยากสิบอกว่าสินค้าโกกามันใส่ดีอยู่แต่ว่ามันถ่าโดน บางที่ลูกค้าถ่าจนว่าเซาอยากใส่ถ่าโดนคักโดนแน่หลายก็ได้บางคนเขาซื้อด้วยอารมณ์เด้เห็นปุ๊บซื้อปั๊บจังซี่แหมคันผู้ใดมีของก็ได้ขายคันบ่มีของก็บ่ได้ขายเลยคลิปกำลังเมทคลิปกำลังไปเจ้าหาตะกร้าบ่พอจังซี่คันตะกร้าเสียไปพอ สองสามมื้อคนก็บ่อยากซื้อแล้ว จังว่าล่ะว่ามันเป็นจังว่ามันเป็นโอกาสคลิปบ่เมทของกองจืมกึมพอคลิปเมทเท่านั้นล่ะบ่มีของขายจ้ามันเป็นจังซี่ตลอดจักสิเฮ็ดจังใดผู้ใดถามหาเจลเคลือบยางดำกับสลายคราบนี่โอ้ยถ่าไปก่อนเลยได้ใส่ง่ายดอกผู้เจ้าข่อยกับพ่อมีตะตอแตะๆได้ขายปีให้ผู้เจ้าอยู่แต่ว่าขั้นตัวแทนอยากถ่าเอานี่รอไปก่อนเลยจ้าเดือนหนึงอันนี้ข่อยทักไปสั่งถิ่มไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตอบรอไปก่อนจ้าระหว่างยามใดพุ่นล่ะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะแล้วสิมาตอบข่อยก่อนหน้านี้ข่อยก็สั่งตามของทุกมื้อเป็นสิบกว่ามื้อได้ใจเย็นอีหลีจังสิได้ขายโอ้ยข่อยเลี้ยวไปเห็นป้ายสสจังใดพากันเอามาติดใส่เสาไฟฟ้า กับบางทางเขาทางออกเฮียนสันตู้เบิ่งในข่อยปล่อยไปเบิดซุแนวแล้วเด้ตอนนี้ข่อยศูนย์ข่อยบ่มีของสิขายแหม่สสเบอร์ใดล่ะเนาะติดเดี๋ยวคือบ่พากันเบิ่งแหน่เสาไฟฟ้าเขาเจ้าให้ติดอยู่บ่เจ้าต้องเฮ็ดป้ายค้ำเองต่างหากเด้บ่แม่นมาติดเสาเสาเสาไฟฟ้าแบบนี้ทีหลังมันก็บังทางเขาทางออกรถคนหาเฮียนโผล่หน้าออกไปก็บ่เห็นบังป้ายอันตรายอีกบ่ปลดออกเด้อผู้ใดก็ได้อย่าจะหาติดไปทั่วทีบทั่วแดนปานนั้นเขาเจ้าบ่ให้ติดเสาเสาไฟฟ้าดิเสาไฟส่องสว่างแหมที่มันยื่นออกมาติดถนนเส้นขาวแหมเจ้าล่ะพากันเอาป้ายมาแปะมามัดใส่เว้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มาเบิ่งเด้อผู้ใดนี่เบอร์ใดเนี่ยเบอร์ใดหาเฮ็ดไปทั่วไปทีบแท้แบบนี้ข่อยบ่เรียกเบอร์เจ้าเด้ปังหน้าเฮียนข่อยว้ายเว้าเรื่องขายของต่อผู้ใดอยากได้สเปรย์เคลือบเงาของโกกากดในตะกร้าเลยจ้ะสเปรย์เคลือบเงามีอยู่ตอนนี้แต่ว่ายางดำกับสลายขาดสนิมบ่มีขายแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็แพ็กจนมือเป็นระวิ่งแล้วต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเทิงขัดของถาของรอของโอ้ยสารพัดแต่ละมื้อถ้าเสียพงเสียผาด่าผงด่าผัวไปอีกอุ้ยเว้าแล้วก็สูนดาวเว้าแฮงก็บ่ได้เพิ่นสิได้ยินวันนี้ข่อยก็บ่อยู่นิ่งเด้ข่อยละย่างอ้อมตึกเว้าสู่ผู้เจ้าฟังอยู่ในศูนย์หลายก็ได้จักมันศูนย์เลี้ยงใดแต่ละมื้อสารพัดแล้วแล้วหลายแนวใส่กันแพ็คของซ้ำนี่ข่อยก็สิเป็นลมแล้วเด้แต่ละมื้อตรงนี้สเปรย์เคลือบเงาออกดีดีขายปีกรัวๆๆๆเลยขอบคุณผู้เจ้าหลายหลายคนรู้อยู่ว่าผู้เจ้ากดมาจากตะกร้าใดคลิปเฮียนข่อยแม่นบ่ผู้เจ้าเห็นแล้วข่อยแอบแปะโฆษณาเข้าไปในหั้นจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสนับสนุนทั้งคอมเมนต์ให้ทั้งอุดหนุนอีกต่างหากจังใดเฮียนข่อยก็ต้องแล้วให้ได้ละตอนนี้งบสามแสนมันเบิดไปแล้วกำลังหางบมาเติมอีกผู้ใดอยากได้สเปรย์เคลือบเงาของโกกาไปฉีดรถให้เงาๆงามๆก็มากดเอาได้เลยข่อยปักลิงก์ปักตะกร้าไว้ถ่าจ้าด่าไปด่ามาก็หาขายของไปจังซั่นละหาได้ก็สิไปซื้อบักทุเรียนมายอมใจจักหน่อยกินบักทุเรียนแล้วก็สิอารมณ์ดีขึ้นอยู่ดอกข่อยสั่งเพิ่นอยู่ดิมื้อนี้เพิ่นคือบ่ทันได้มาส่งข่อยบ่คือเพิ่นลืมข่อยแล้วพอแล้วก็ย่างคำเอวอ้อมออฟฟิศฐานลูกข่อยตื่นเดี๋ยวสิได้กินของว่างมื้อนี้ก็สิได้กินบักแก้วมังกรอิ่มแล้วก็สิไปหาตัดผมให้ปู่หนุ่ยมื้อนี้ข่อยเป็นหลายช่างแท้เด้เป็นฮอดช่างตัดผมซั่นดิเดี๋ยวนี้เว้าแล้วก็เมื่อยชีวิตข่อยแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิมุมค่ำมุมแลงข่อยนึกพ้อข่อยจ่มให้เราอีกอย่างหนึ่งก่อนเด้อเจ้าของแบรนด์แหมเจ้าติดเจ้าก็ติดกล่องมาดีๆแหน่เจ้าอย่าติดประหยัดเทปนี่ติดคือข่อยติดหลายๆติดอ้อมกล่องเลยเพราะว่าเจ้าก็รู้ว่าคนส่งเขาส่งบ่ดีมาฮอดบีมันละแตกมุนอุยปุยติดพันให้รอบกล่องเลยเด้อมันจังบ่แตกจังบ่เสียหายมันจังอยู่ในกล่อง